หายเราก็ไม่ได้ไปว่า
ป้าแตนให้ให้สัมภาษณ์นะคะ
แบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับ
เอ่อสื่อแล้วก็โซเชียลที่เอาไปเล่นหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าตรงไหนมันเสียหายทีมทนายก็คือเราแจ้งล่วงหน้าไว้นะคะแจ้งให้รู้ว่าถ้าไม่เสียหายเราก็จะไม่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 เข้าใจไม่เป็นอะไรแต่ถ้าหากว่ามันเสียหายเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายกันไป
ฟังป้าแตนพูดนะคะ FC นะคะ
ในส่วนที่เราเอ่อสามารถจะทำได้
จุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก มาค่ะ
ก็คือในในส่วนที่เอ่อจริงๆเรื่องนี้มันนานมากเลยที่เราโดนเอ่อทางความรู้สึกนะทางอะไรอย่างแล้วก็ครอบครัวด้วยลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร เพราะว่าเราก็คือเป็นเป็นส่วนเล็ก ๆ แต่ว่าถ้ามันมากเกินไป เราก็อยากจะแสดงความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ถูกกระทำนะแล้วเราก็อยากจะป้องกันป้องปกป้องสิทธิ์ของเราลูกๆของเราความรู้สึกครอบครัวเราอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่เข้าข่ายไม่อะไรผลพวกนี้น่ะเราก็
ฟังป้าแตนพูดชัดเจนนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอามาในในข้อข้อความตรงนี้นะคะ
อยู่กับสมรชาแนลค่ะ
ถ้าตรงไหนมันสุ่มเสี่ยงหรือว่ามันมันเกินไป เราก็ให้ท่านทีมเอ่อทีมทนายท่านจัดการ
คือตอนนี้มีที่เข้าข่ายหรือยังคะหรือว่าเราแค่มาแถลงเตือนไว้เฉยๆ
ดูแลตรงเนี้ย อ๋อก็ก็มีบ้างแล้วแต่ว่าเราก็
มีมานานแล้วล่ะครับมีอะไรมีมานานแล้วแต่ทางเราเนี่ยให้สงบเสงี่ยมไว้.